สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งานตัว Unix Linux แล้วก็ Mac โอ เอส Command Line ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะสอนถึงเทคนิคในการ archive ตัวไฟล์กับโฟลเดอร์นะครับ โดยผ่านตัว utility ที่ชื่อว่า tar ซึ่งหลักๆพอ archive มาแล้ว เหมือนกับว่าอย่างเช่นเรา archive ทั้งตัว directory มา สุดท้ายเหลืออยู่ไฟล์หนึ่งแล้วก็ส่งไฟล์นี้ไปให้เครื่องอื่นนะฮะเพื่อที่จะ distribute ได้ง่ายๆ หรือจะ backup รวมถึงวิธีการที่เราจะทำการบีบอัดข้อมูลที่เราได้ archive มาแล้วเนี่ยลองมาดูตัวอย่างดีกว่านะครับว่าพวกนี้เนี่ยทำกันยังไงอ่าอันนี้ผมใช้ตัวระบบปฏิบัติการที่ใช้อยู่คือเป็นตัว Linux ของตัว เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ เวอร์ชันสิบเก้า นะฮะอ่ะมาดูวิธีการ เริ่มต้นมาในนี้นะครับ ผมมีตัวโฟลเดอร์ตัวอย่างคือ .env เนี่ย อันนี้ผมไปโคลนมาจาก GitHub นะครับ คนที่เขียน Node.js จะต้องรู้จักตัว .env ข้างใน .env เดี๋ยวผมเปิดอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมาดีกว่า ผมใช้ตัว tree dot env ให้ดู มาดูหลักการการทำ archive ปกติเราจะ archive ได้ สอง แบบ อันที่ หนึ่ง archive ทั้ง directory หรือว่า folder อย่างเช่นถ้าผมจะ archive ทุกอย่างที่อยู่ภายใต้ .env เนี่ยก็ได้ หรือว่าผมจะเอาเฉพาะบางไฟล์ อย่างเช่นผมต้องการ archive แค่ไฟล์นี้กับไฟล์นี้ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เลยอ่ะคราวนี้มาดูวิธีการในการทำนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ archive ตัวโฟลเดอร์ให้ดูก่อนแล้วกัน เพราะเป็นตัว use case ที่เห็นมากที่สุด อย่างเช่นจะเอา archive ตัวเนี้ย .env ผมก็พิมพ์ tar แล้วเราก็บอกว่าขีด c ตัว option เนี่ย c คือการ create เดี๋ยวเราต้องการ create ไฟล์ tar ขึ้นมา แล้วก็ตัว v เป็นตัว verbose ก็คือพูดง่ายๆ ตอนที่ทำการ create มันก็จะแสดงด้วยว่ามีไฟล์ไหนบ้างที่ถูกเก็บเข้าไปในตัว archive แล้วก็ถัดมาเป็นตัว f ตัว f เนี่ยมันจะเป็นตัวบอกว่าแล้วตัว archive ของเราจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ คือตัว archive เนี่ยผมจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อเดียวกับตัวโฟลเดอร์ที่เราจะ archive นะครับ อย่างเช่นผมบอกว่า abc แล้วนามสกุลมาตรฐานคือ .tar นะฮะ จริงแล้วจะไม่มีก็ได้แต่ว่าเป็นมาตรฐานที่ทุกคนเขาทำกัน จะได้รู้ว่าไฟล์นี้มันคือตัว tar file นะครับ แล้วถัดมาเราค่อยบอกว่าตัวที่เราจะ archive เนี่ยก็คือโฟลเดอร์ .env ตัวนี้ดูนะครับ กด enter ไปเนี่ยในนี้เมื่อกี้ที่บอกว่า verbose เนี่ยก็คือเนี่ยแสดงไฟล์ต่างๆ ในนี้มันก็จะบอกว่าไฟล์อะไรบ้างที่อยู่ใน .env เนี่ยที่ถูกเก็บเข้าไปใน tar คราวนี้ผม เมื่อกี้จำได้ใช่ไหมครับเรามีไฟล์ abc dot tar เนี่ย list ออกมาดูนะเราก็จะได้ไฟล์นี้ขึ้นมาเนี่ยนามสกุล dot tar และในไฟล์นี้นะครับเราก็สามารถที่จะอขอดูข้อมูลในไฟล์นะครับเราก็ใช้ตัว tar เหมือนกัน คราวนี้เราจะไม่ขีดตัว c ละนะครับเราจะขีด t เนี่ยขอดูข้อมูล แล้วก็ตัว f ก็คือบอกว่าไฟล์ที่เราจะขอดูก็คือตัวเนี้ยเดี๋ยวนะฮะนะเราก็จะได้ list ของไฟล์นะอันนี้มันเร็วมากจนอาจจะมองไม่ทัน เราก็บอกว่าตัวนี้ผ่านไปที่ตัว less แล้วกันนะครับ ค่อยๆดูหรือว่าขีด n ด้วยก็ได้ ดูพร้อมโชว์หมายเลขบรรทัดมานะเราก็จะเห็นเนี่ยมันก็ทำการเอาไฟล์พวกนี้นะครับ archive ก็คือจัดเก็บเนี่ยเข้าไปข้างในเนี่ยในนี้เราก็จะเห็นว่ามีไฟล์อะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับอพอดูเสร็จแล้วก็กดตัว Q ย่อมาจาก quit เนี่ยนะนี่คือการดูไฟล์อ่ะคราวนี้มาดูสมมุติว่าผมต้องการ archive บางไฟล์แล้วกัน ไฟล์ตัวนามสกุล เอส คิว แอล บางตัวแล้วกันนะครับ ผมก็ tar แล้วก็ขีด c เหมือนเดิม แล้วก็ปกติก็ v แล้วก็ f นะครับ บางครั้งอาจจะเห็นคนเขียนแบบนี้นะ ขีด c ขีด v แล้วก็ขีด f เนี่ย อันนี้เขียนแบบยาวนะฮะแล้วค่อยตามด้วยชื่อ archive แต่ปกติเราจะเขียนแบบนี้เลย cvf โดยที่ f ตัวนี้เนี่ยมักจะเป็นตัวสุดท้าย เพราะมันจะต้องตามด้วยชื่อของตัวไฟล์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนแบบนี้ สมมุติผมบอกว่าอันหนึ่งชื่อว่า sq dot tar แล้วผมจะเอาไฟล์ชื่อว่า baskin สามสิบเอ็ด dot sql อันหนึ่ง movie ts dot sql นะถ้าเราทำแบบนี้เดี๋ยวมันจะมีแค่ สอง ไฟล์นี้ที่ถูกจัดเก็บเข้าไปในตัว sq ตรงนี้ หรือว่าอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับอ่าแบบนี้เราก็ enter ไปอ่าในนี้มันก็จะโชว์ว่ามี สาม ไฟล์นะครับที่เก็บเข้าไป แล้วเราก็อ่าต้องการ test แล้วก็ขีด tf แล้วก็ตัว sq dot tar แบบนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ดูข้างในมีไฟล์อะไรบ้างนั่นเองอ่ะคราวนี้การใช้ tar ปกตินะครับ ถ้าเราทำการ backup หรือว่าต้องการส่งให้คนอื่นเนี่ย เราอาจจะทำการ zip ด้วยนะครับ คือในตัว Unix เนี่ยมีตัว utility zip เยอะแยะเลย แต่ตัวที่เป็นหนึ่งใน standard ก็คือตัว gzip เราสามารถที่จะ zip ตัวนี้เพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ เพื่อให้ไฟล์มันเล็กลง งั้น gzip ใช้ง่ายๆ ปกติผมจะขีด k ไว้จะได้ไม่ลบไฟล์ต้นฉบับนะครับ แล้วผมจะ zip ตัว abc dot tar ที่เราทำไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ที่มีตัว .env อยู่เนี่ย ผมทำอย่างนี้ เดี๋ยวถ้าทำอย่างนี้เสร็จ เดี๋ยวมันจะได้ไฟล์ชื่อว่า abc dot tar แล้วก็ .gz นะครับ ขึ้นมา enter ไปอ่ะคราวนี้ผม ดูไฟล์ที่เป็น abc star star แล้วกันเนี่ยเห็นไหมครับ ผมจะได้ตัวเนี้ย gz ตัวนี้ขึ้นมา แล้วไฟล์นี้เนื่องจากมันถูกบีบอัดเนี่ยขนาดก็จะเล็กลงอันนี้ขนาดเป็นไบต์นะครับอ่ะคราวนี้มาดูเทคนิคการใช้ ls นิดหนึ่งบางทีมองเป็นไบต์เนี่ยอาจจะงงๆนะครับว่าอันนี้ก็มาประมาณ เก้าร้อย เค เนี่ยส่วนอันนี้ก็ หนึ่งจุดสอง เมกเนี่ยผมสามารถใช้ ls ขีด l แล้วก็เติมตัว h เข้าไป h ตัวนี้ก็คือย่อมาจาก human นะครับ หมายถึงว่าอันที่ให้ make sense กับคนอ่านทั่วๆไปเนี่ยแล้วผมก็บอก abc star star เดี๋ยวดูนะฮะอ่าเห็นไหมครับ คราวนี้หน่วยตรงนี้จาก byte นะครับ ก็กลายเป็นเนี่ยแบบง่ายๆ อย่างเช่นอันนี้เป็น meg ก็โชว์ตัว m เป็น k ก็โชว์เป็น k อยู่ข้างหลัง เราสามารถที่จะ tar แบบธรรมดา หรือว่า tar แล้วเราก็ค่อยมาใช้ตัว gzip หรือว่าเราจะรวมชุดคำสั่ง สอง อันนี้มาพร้อมกัน อย่างเช่นผมถ้าผมบอกว่า tar แล้วก็ที่ผ่านมาผม cvf อย่างนี้ใช่ไหมครับ คราวนี้ผมก็เติมก่อนตัว f เนี่ยเติมตัว z เข้าไป ตัว z ตัวนี้หมายความว่าการที่เราจะใช้ตัว gzip เนี่ยในการ compress ตัว tar หลังจากที่ตัว tar เนี่ยมันสร้าง tar แต่นี่มันจะเป็นการทำภายในหมดเลยงั้นเดี๋ยวสุดท้ายเราจะได้ไฟล์ที่เป็นตัวนี้อย่างเช่น ถ้าผมบอกแบบนี้นะครับ คราวนี้ผมขอใช้ไฟล์ชื่อว่า .env เลยแล้วกันนะครับ แล้วตรงนี้ผมก็บอกเลยว่าตอนที่ทำเสร็จนะครับ จะบอกว่าเป็น tar gz อย่างนี้เลยก็ได้ หรือบางทีเราอาจจะเห็นคนที่เขียนย่อๆ tgz ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คืออีกนามสกุลหนึ่งที่เป็นมาตรฐานหรือว่า taz แบบนี้นะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมเอาแบบเต็มๆให้ดูก่อนแล้วกัน เนี่ยผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะทำการสร้างตัว archive file ของโฟลเดอร์ .env นะครับ แล้วก็เก็บทุกอย่างไว้ในไฟล์นี้ หลังจากที่มีการ zip เรียบร้อย enter ไป คราวนี้ผม ls ขีด al มาดูแล้วกัน เดี๋ยวทำอย่างนี้ดีกว่า เอา lrt นะตรงนี้ผมก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย ไฟล์ตัวนี้ที่เพิ่งสร้างขึ้นมา ถ้าสังเกตนะครับ ลองเทียบขนาดกับตัว abc tar แล้วก็ gz เนี่ย ขนาดเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันก็คือการ tar แล้วก็มา gzip ทีหลังนะฮะ ส่วนตัวนี้เราใช้คำสั่งรวดเดียวในการทำนั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูสักตัวอย่างหนึ่ง ผมใช้ du ขีดตัว h แล้วก็ s แล้วก็ .env อันนี้เป็นคำสั่งที่ขอดูว่าตัว .env folder นะครับ ใช้เนื้อที่เท่าไหร่ อย่างเช่น .env อันนี้เนี่ย ถ้าเราเห็นตรงนี้เราบอกอันนี้มันไม่ใช่ขนาดโฟลเดอร์ที่มันใช้จริงๆ ผมก็ใช้ตัวเนี้ย du นี่ย่อมาจาก disk usage นะครับ แล้วก็ตัว h เนี่ยก็คือโชว์หน่วยให้เป็นแบบ human readable ตัว s ก็คือ summarize ออกมานะครับนะไหนๆก็ไหนๆอ่ะลองดูนี้นิดหนึ่งถ้าผม du เฉยๆ แล้วก็ .env เป็นไง นี้มันจะแสดงแยกแต่ละโฟลเดอร์ออกมาเลย แล้วก็อันนี้ก็สุดท้าย .env ที่เราสนใจดูจริงๆก็คือเนี่ยอยู่ที่ตัวนี้ แล้วอย่างที่บอกนะครับ เราควรจะขีดตัว h เข้าไปอ่านง่ายแล้วก็ make sense กว่านะอันนี้ก็จะบอกว่าเนี่ย หนึ่งจุดห้า เมกตัวนี้ แล้วตัวนี้ที่เมื่อกี้ผมขีด s เนี่ยที่ผมขีด s เข้าไปมันจะเป็นการ summarize ก็คือเอาบรรทัดสุดท้ายเลยเนี่ยก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้เห็นไหมครับเห็นว่าก่อนที่จะมีการ compress นะครับ ใช้เนื้อที่เป็นประมาณ หนึ่งจุดห้า เมกแต่พอ compress เรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวนี้นะครับ .env เหลืออยู่ประมาณ เก้าร้อย เค ลดไปเกือบเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ นี่ก็คือวิธีการ คราวนี้เดี๋ยวผมกลับมาฝั่งนี้สมมุติว่ามีคนส่งไฟล์ที่เป็นตัว tar พวกนี้มานะครับ ผมต้องการที่จะ extract ออกมาเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมขอ switch ไปที่โฟลเดอร์นี้ สมมติว่าผมไปดาวน์โหลดไฟล์พวกนี้มานะครับ แล้วผมจะ copy sq เดี๋ยวต้องบอกตรงนี้กัน จาก demo เนี่ย เมื่อกี้ผมมีตัว sq tar ใช่ไหมครับ copy มาอยู่ที่ตรงนี้ เลขอันหนึ่งผม copy ตัว .env tar gz แบบนี้มาอ่าคราวนี้มาดูฝั่งด้านนี้ของผมนะครับ ในตัวดาวน์โหลดเนี่ยในดาวน์โหลดผมได้ไฟล์ที่เป็นตัว tar นะครับมาเนี่ย หากผมต้องการที่จะดึงไฟล์ออกมาทำยังไง เดี๋ยวผมสาธิตด้วย sq tar ตัวนี้กัน วิธีการนะครับ อย่างแรกที่ควรจะทำโดยปกติเนี่ยเราจะมาขอดูก่อนว่าข้างในมันมีอะไรนะครับ จะจะเนี่ยเราก็ใช้ขีด t เนี่ยก็คือ list ออกมาดูอ่าเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บอ่าถ้าคราวนี้เราจะเอาออกมานะครับ เราก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นขีด x ให้คิดง่าย x ตัวนี้ย่อมาจากตัว extract นะครับ ถ้าเราบอกแบบนี้ก็คือเดี๋ยวจะเอา สาม ไฟล์เลยนะครับนะดูนะฮะ enter ไปแล้วก็ ls มาดูเนี่ยเราก็จะได้เนี่ยไฟล์ baskin movie แล้วก็เนี่ยออกมา สาม ไฟล์นี้เดี๋ยวผมลบพวก .sql ทิ้งไปก่อน แต่ถ้าเราต้องการเอาเฉพาะบางไฟล์นะครับ เราก็แค่เติมไฟล์ที่เราต้องการ อย่างเช่นผมต้องการเอา worlddb dot sql อย่างเดียว ก็เติมเข้าไปแบบนี้ enter เห็นไหมครับ คราวนี้เนี่ยก็จะได้แค่ตัว worlddb อย่างเดียวนะครับ อันนี้แบบที่หนึ่งอ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดูตัวอย่างของตัวนี้ที่เป็นระดับของโฟลเดอร์บ้างนะครับ เหมือนเดิมผมก็ tar นะครับ อย่างแรกใช้ tf ก่อนนะครับ จริงๆแล้วถ้าเราไม่อยากใช้ tf นะครับ บางทีบางคนจำยากเนี่ย ขีดขีด list ก็ได้เนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเป็นอะไรที่ขีดขีดเนี่ย มันจะตามด้วยพารามิเตอร์ชื่อเต็มๆนะครับ เราค่อยมาขีด f แบบนี้ แล้วก็ค่อยบอกว่า .env แบบนี้ก็ได้นะฮะ enter เห็นไหมครับ มันก็คือการ list เหมือนกันนะฮะ แล้วตรงนี้ก็อ่ะ less ขีด n อ่ะก็จะเห็นว่ามีไฟล์พวกนี้อยู่นะครับอ่ะคราวนี้ถ้าเราจะเอากลับมาทั้งหมดนะครับ ก็ tar ขีดตัว x แล้วก็จะ v ด้วยก็ได้นะครับ verbose ดูว่ามีไฟล์อะไรบ้างที่จะถูก extract กลับมา แล้วก็ตัว f ก็เหมือนปกติก็คือเราก็ใส่นี้เข้าไปอ่าถ้าเดี๋ยวเราทำอย่างนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมันจะเอาโครงสร้างที่อยู่ในไฟล์ตัว tar ตัวนี้เนี่ย ซึ่งมันก็คือเริ่มต้นมาก็คือมีชื่อโฟลเดอร์ .env ใช่ไหมครับ คือพอทำเสร็จเดี๋ยวเราจะมี .env folder เนี่ยอยู่ในดาวน์โหลดตรงนี้ enter ไปอ่าตอนนี้เสร็จละ เห็นไหมครับ ผมมีโฟลเดอร์เนี้ย .env ขึ้นมานะครับ ลองใช้ tree env ตรงนี้เห็นไหมครับ ข้างในมันก็มีไฟล์โฟลเดอร์เนี่ยได้มาหมดนะครับ รวมถึงพวกโฟลเดอร์ที่เป็น hidden อะไรเนี่ยก็มาด้วยนะครับ อย่างเช่นผม cd เข้าไปในนี้ อย่างเช่นในนี้พวก git อย่างนี้นะอ่าก็เป็น hidden folder ก็ถูก archive มาหมดนะฮะคราวนี้เดี๋ยวผม rm ตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน ลบทิ้งไปเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมเทคนิคนะครับ อย่างเช่นผมบอกว่าผมอยากจะได้แค่บางไฟล์หรือโฟลเดอร์ อย่างเช่นผมสนใจโฟลเดอร์ example อย่างเดียวแล้วกันนะครับ ไม่ต้องการเอาทั้งหมดเนี่ย ผมจะทำยังไง ผมก็เนี่ยก็ใช้ตัว tar นะครับ ตัวนี้แล้วผมบอกว่าเอาตัว example ใช่ไหมครับ ผมจะต้องบอกตัวนี้ เพราะโครงสร้างเต็มๆของมันคือมี .env แล้วก็ค่อยมา example แบบนี้ เพราะถ้าจำได้ตัว .env ตรงนี้มันมาจากนี้นะครับ ตอนที่ผมวิวออกมาดูเห็นไหมครับเนี่ย list พวกนี้เนี่ยโครงสร้างมันเป็นแบบนี้ .env เพราะฉะนั้นตอนที่เราระบุเราจึงต้องระบุแบบนี้แล้วก็ enter ไปนะครับอ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็บอกว่าเนี่ยมันมีการสร้างโฟลเดอร์เนี่ย .env example แล้วข้างในก็จะมีย่อยๆ ลงมาอีกได้นะครับ คราวนี้ผมก็ ls ดูเนี่ยผมจะได้ .env ตรงนี้ คราวนี้ก็ cd .env เข้าไป อันนี้ขอใช้ง่ายๆนะครับ ใช้ tree เลยแล้วกัน เนี่ยเห็นไหมครับ ข้างในของ .env ผมก็จะเห็นเนี่ยไฟล์ต่างๆที่อยู่ในโฟลเดอร์ที่ต้องการนะครับ หรือว่ามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งเป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วกัน อันนี้ผมลบ .env ทิ้งไปก่อน ผมกลับมาอ่ะคราวนี้สมมุติผมต้องการแค่บางไฟล์แล้วกัน อย่างเช่นผมต้องการดูว่า package dot json ไฟล์เดียวนะครับ คือพูดง่ายผมต้องการไฟล์นี้เนี่ยนะฮะ พอได้ไฟล์ที่ต้องการนะครับ ผมกด Q ตรงนี้ออกไป แล้วคราวนี้ผมก็ใช้ตัว tar ตรงนี้นะครับ ก็บอกตัว xv แล้วกัน แล้วก็อันนี้ก็จะบอกว่าไฟล์ที่ต้องการ .env แล้วก็ package dot json แบบนี้ enter ไปอ่าอันนี้มันก็จะบอกว่าเนี่ยมีไฟล์ตัวนี้ extract ออกมาใช่ไหมครับ เนี่ยผมจะได้ตัว package json นะฮะ เนี่ยเราก็จะเห็นอ่าเขามี dependency อะไรบ้างที่ใช้ในการ develop แบบนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือหลักการเบื้องต้นของการใช้ตัว tar แล้วก็ตัว gzip นะครับ ก็ลองเอาเทคนิคพวกนี้ไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ สวัสดีครับ